กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน มาพบกันอีกแล้วกับช่อง UsajaiChannel อาร์ตแสน ครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะพาพวกท่านมารับชมโซนสวยๆโซนตะบองเพชรกันนะครับ ตามมารับชมกันเลยครับ
Okay. Yeah.
ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน EP ที่ 2 นะครับ สนับสนุนโดยการกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอลาพวกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ